เป็นกระจกด้วย ต่อเอง ขอบคุณครับ
นี่ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ไปไหนท่าน
ใบเท่าไหร่เนี่ย
เอาละ ต่อเองเปล่าครับต่อ
ต่อเองเหรอมีอีกใบปะเนี่ย
ได้ว่างเดี๋ยวต่อให้
อ๋อไว้
ผมต่อเอง
อย่าลืมถ้าทำ
แต่ว่าไม่ได้
ทำของผมมาใส่โลโก้เราไปด้วยนะเดี๋ยวผมโพสต์ให้
ก็อย่างอันเนี้ยผมก็ขอครูจ๊ากมาเอามา mix กันแล้วก็ผมก็ print print แบบ
และและอย่างนี้ตอนดูนกดูดูด้านนี้
ใช่บาง
เดี๋ยวสิคุณ อ๋อนี่เขายังไม่แกะ
ยังไม่ได้
ครับครับยังไม่ได้
โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ยบางท่าน
อันนี้เป็นกรงครับผมกรงของทางมังฟิกของสวนเนี่ย
อันนี้เหมือน สสตูดิโอของห้องสวน
ใช่ครับผม
สตูดิโอนก
เขาทำให้ผม
คือนก เขาเห็นว่านกท่านขี้เหร่
โอเค
ไปอยู่ในถ่ายถ่ายที่บ้านแล้วขี้เหร่ต้องมาอยู่ในนี้
โอเคได้ได้ ได้ครับผม
เอาจับนกมาใส่สตูนี่
อ่า
มีขอนขอนไม้อยากเปลี่ยนได้นะอ่าขอนไม้แล้วก็นี่มีฉากหงส์หยกแปดริ้วอยู่ข้างใน
อันนี้ อันนี้กรงไม่เท่าไหร่แต่แต่ขอนไม้นี่แบบ
บางคนบอกเอ้ยทำไมมองไม่เห็นอ่ายังไม่ได้แกะกระจกอันนี้ของใหม่
คอน ของคอนมาไกลนะพี่อดำ
นี่ เขามาจากไหนฮะ
มาจากวังตะไคร้ไม่รู้จะ
โอ้นี่ไปเอามาจาก
อ๋อ
เก็บเศษไม้มาครับเจอ
อ๋อ
เก็บมาจากน้ำตกเลย
แบบ
อันนี้อันอันนี้มี
ใช่ครับครับ
มีจะมี
อะไรติดมาด้วยเปล่า
จะมีใครจะตามมา
ไม่มี
ของไม่ไม่มีนะ
ด้วยเปล่า นี่เรา
ไม่มี
เรามาอยู่ที่ฟาร์มที่สองนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปได้ครับ บังฟิกคลองสวนหรือว่า BBG
เดี๋ยวเอาใส่นกคุยเลยดีกว่า
ชื่อลูกชื่อลูกใช่ครับ BBG
ใช่ครับผม บี บีจี
นี่
แปดริ้วครับผม
นี่ BBG แปดริ้วนะครับนกสวยเยอะผมดูแล้วสียอดนิยมเยอะเดี๋ยวพาเข้าไปดูแต่ตอนนี้นะครับ
ตัวไอ้เจ๊จับได้ฟอลโล่
ฝากกิจกรรมนะครับทายผลครับร่วมบุญลุ้นโชคนะครับเราทำบุญร่วมกันนะครับ เอ่อวันที่หนึ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเงินไปมอบให้ทางหัวหน้าแป้งปั้มแรงนะครับโรงทานผู้ก่อการดีของเราในวันที่หนึ่งนะครับ เราก็มีกิจกรรมร่วมบุญลุ้นโชคครับนกได้มาจากคุณจีรายุเทพทองเป็น fallow หนึ่งตัวเพศเมียแล้วก็ split fallow ตามที่โพสต์ไว้อยู่ใน
ปีกกระดก
กระทู้ปักหมุดของอดัมนะครับเข้าไปดูได้ นะครับแล้วก็
แรกตอนแรก แชมป์สอง
มีตัวเลข
แต่นกอันเนี้ยมันอยู่
เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวได้มั้งนะครับเลขละสองร้อยครับ
แจ้งครับแรกใครแจ้ง ผมก็กว่าจะได้เข้าของตู้นี้ได้นะครับ
เรามาร่วมบุญแล้วเรามาลุ้นโชครับนกรับเสื้อทางหัวหน้าแป้งนะครับหัวหน้าแป้งมอบเสื้อมาให้สองรางวัลสำหรับผู้ที่ทายเลขท้ายสองตัวบนถูกนะครับ จะได้เสื้อ ปั้มแรงนะครับ แล้วก็ เลขท้ายสองตัวล่างนี่เลือกได้นะครับว่าจะเอาเสื้อปั้มแรง
ตัวเมียมันก็ได้
หรือจะเอานกหงส์หยก
มันก็ไม่ยอมเข้ากันผมก็หูกว่าจะเข้าไล่ได้
จิรายุเทพทองเป็น fallow นะครับเลือกได้ อันนี้ผมแอบส่องดูก่อนครับนกนกสวยสียอดนิยมนะครับของ BBG แปดริ้วนี่มีเยอะนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงเรือนอันนี้ดูข้างนอกก่อน ระหว่างดูข้างนอกผมก็จะโม้ไปเรื่อยนะครับตอนนี้เรามีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของนกหงส์หยกอะไรบ้างนะครับนอกจากร่วมบุญลุ้นโชคแล้ว เราเปลี่ยนกิจกรรมจากการไลฟ์ประมูลนะทุกวันทุกสัปดาห์มานะครับ เมื่อก่อนหา หารายได้วันละพันนะครับทำบุญตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นร่วมบุญลุ้นโชคนะครับ กิจกรรมนกหงส์หยกจะมีการประกวดนะครับนกหงส์หยกในวันที่สิบสองนะครับธันวาคมตอนนี้ก็เตรียมนกได้เลยนะครับ โอ้นี่นกสวยหลายตัวนะมี fallow golden ด้วย บางคนบอกมองไม่ชัด สวัสดีครับสวัสดีครับดอนครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณปอนครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านบังฟิก บังฟิก BBG นะครับบังฟิกของสวน BBG แปดริ้ว เนี่ยมี fallow มีเลียสีสวยๆมีสียอดนิยมเยอะแต่นี่ผมดูอยู่ข้างนอกอยู่ยังไม่ได้เข้าโรงเรือน นะครับมี golden fallow golden นะครับลายชัดๆลายเข้มๆเฮ้ยมันเหมือนมี อ๋อมี fallow wing นะครับนี่สีหวานเลยนะครับ เหลือสิบมองมุมนี้จะย้อนแสงมองมุมนี้ดีกว่า แต่มองมุมนี้อาจจะไม่เห็นลายนกเพราะนกมันหันหน้าให้กล้อง เขาก็หันหน้าให้กล้องนะครับ กิจกรรมหงส์หยกก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมหงส์หยกแปดริ้วนะครับ เอ่อร่วมสนุกกับครูจ๊ากเราแจกแคลเซียมก้อนครับน่าจะทายผลฟุตบอลแต่ไม่รู้ว่ากติกาเป็นยังไงเดี๋ยวครูจ๊ากสรุปให้นะครับ นี่ครับระหว่างที่ เรามาถ่ายทำ คลิป YouTube ในช่องหงส์หยกแปดริ้วและดำตีสิบผมก็จะ แวะ ประชาสัมพันธ์นะครับแวะแต่ละฟาร์มเนี่ยทำ ประชาสัมพันธ์แบบเป็นน้ำจิ้มให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอะมาตามแบบคลิปตัดต่อแล้วหลังจากที่ครูจ๊ากทำลงในแต่ละสัปดาห์นะครับ อย่าลืมนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับบางท่านมาสั่นกระดิ่งด้วยก็ได้จะได้ติดตามคลิปสำคัญสำคัญเราทุกคลิปหงส์หยกแปดริ้วนี่จะเป็นหงส์หยกเป็นหลัก แต่ช่องอดัมตีสิบนี่ก็จะเป็นเรื่องราวรอบตัวหอดำนะครับเรื่องทำบงทำบุญก่อการดีเรื่องหงส์หยกเรื่องต้นไม้นะครับมีมีมีครบครับสารพัดสัตว์ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับพี่นิ้งครับนี่อยู่แปดริ้วอยู่นะครับ กิจกรรมเราวันที่สิบสองนะมีประกวดอะไรบ้างบางท่านมายังไม่รู้นะครับเราจัดงานที่ฟิตวิลเลจครับ จะมี หลักๆเนี่ยเป็นสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกที่ไฮจัดอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับมีนกกรงหัวจุกทั้ง สีเดิมนะครับสีดำนะครับแล้วก็ สีแฟนซีนะครับ นกกรงหัวจุกแฟนซี ส่วนรายการเนี่ยผมจำรายละเอียดอะไรไม่ได้มีเสียงทองสากลอะไรยังไงบ้างไม่ไม่แน่ใจแล้วก็มี มีนกบินหลานะครับไก่ตั้งขยันขันเราจัดวันที่สิบเอ็ด สิบสองส่วนในกลุ่มสัตว์สวยงามเนี่ยสัตว์ปีกสวยงามก็จะมีหงส์หยก เนี่ยครับกลุ่มพวกนี้ทุกตัวลงได้ลงได้หมดเลย เดี๋ยวเราแบ่งคลาสไม่แบ่งเพศผู้เพศเมียนะครับเราแบ่งเป็นสีสีนะครับแบ่งเป็นสีสีไม่แบ่งเพศผู้เพศเมียเพราะว่า แต่ละ เพศผู้เพศเมียเนี่ยส่วนใหญ่ในตลาดนกหงส์หยกเนี่ยสีสวยใกล้เคียงกัน แต่เราอยากให้ทุกสีมีโอกาส ได้มายืนโชว์ความสวยงามในในสนามประกวดนะครับก็เดี๋ยวจะจัดคลาสให้เหมาะสมนะครับรอสรุปกับทางทีมหงส์หยกแปดริ้วอยู่นะครับ ตอนนี้ครูจ๊ากบินโดรนอ่ะ มีสวยหลายตัวนะมีกลุ่มเรนโบว์กลุ่ม เอฟ บี จี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโรงเรือนอ๋อเขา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 ถ่ายคลิปกันอยู่เราอยู่ข้างนอกก่อนมาดูไกลๆกันก่อน นี่บังฟิกบังฟิกเจ้าของฟาร์ม นะครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ วะอะลัยกุมุสสลามนะครับ นี่ มีสียอดนิยม หลายตัวอยู่ครับ Fallow ที ซี บี Recessive นะครับ Rainbow ก็คือครบครบรถนะครับ ส่วนกิจกรรมร่วมบุร่วมบุญลุ้นโชคนะครับ ร่วมบุญลุ้นโชคเราก็ มาสนุกกันได้นะครับ ยังมีตัวเลขเหลืออยู่เยอะครับตัวเลขร่วมบุญครับเลขละสองร้อย ทายผลถูกนะครับไม่ว่าจะเลขท้ายสองตัวล่างสองตัวบน นะครับมีรางวัลให้หมดนะครับ ไปติดตามได้นะครับในกระทู้ปักหมุดของอดัม เดี๋ยวเรา จะเข้าโรงเรือนกันแล้ว นะครับ นี่คุณไม้ คุณไม้ เอ็ม พี Farm มาด้วยนะวันนี้
เศษ ผมว่าตีลองตี
หงส์หยกไม่ได้ทิ้งนะเพียงแต่หงส์หยกที่ผ่านมาเราเจ็บในช่วงหน้าฝนเท่านั้นเองนะหน้าฝนหน้าฝนเราเจ็บไปเนี่ยหน่อยนึงเราก็เลยซาซานิดนึง <laughs> ยังยังไม่กล้ารับนกเข้าบ้าน นะอันนี้ fallow
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคอกแรกผมที่ผมได้จาก
นะ
พ่อตัวนี้
อันนี้ไม่ได้แจกนะเอามา บักฟิก fallow fallow ขายไงบ้างเนี่ย fallow ขายราคาอะไรบ้าง
ก็
เริ่มต้นเท่าไหร่ fallow ที่บ้านนี้
พันพันห้าครับ
fallow เริ่มต้นที่พันห้านะครับ ก็คือตามสีเหมือนตลาดทั่วไปล่ะครับเหมือนท้องตลาดครับ fallow ขาว
ถ้าหลายตัวก็ลดได้
ขาวเหลืองหน้าเหลือง golden ซื้อหลายตัวลดได้นะครับซื้อสักร้อยตัวได้นะ fallow มีมีถึงไหมร้อยตัว <laughs> ที ซี บี นะมีมีกลุ่ม ที ซี บี ก็เยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเข้าไป
ใหม่ครับพี่ผมฟัง
นะครับ นี่นี่นี่ มีหลายตัวมีหลายตัว นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู
ครับ
กรงบิน
นกนกอ่ะ
อ่าก็เป็นสีทั้งสี
จากไหม แต่พี่ไม้ยังว่าเรา
สีตลาดสีพิเศษสีวัฒนามีครบนะบ้านนี้ก็จะมีความชอบหลากหลาย นะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรมีคุณ มี สินค้าคุณภาพหลายเกรด หลายเกรดหลายราคาแล้วแต่ชอบ นะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมเราวันที่หนึ่งเนี่ยรู้ผลกันนะครับเราจะร่วมทำบุญกันยอดเท่าไหร่ก็อยู่ที่จำนวนตัวเลขครับ ซื้อยี่สิบเบอร์ก็ยอดทำบุญก็สี่พัน ห้าสิบเบอร์ก็ยอดทำบุญหมื่นหนึ่งครับเบอร์ละสองร้อยนะครับ มอบให้ทำบุญทั้งหมดถือว่าทำบุญร่วมกันแต่ว่า อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นโชคได้ สิ่งของ ล้ำค่ากลับไปนะครับจากเพื่อนๆที่มาร่วมสนุกในกิจกรรมร่วมบุญลุ้นโชคของเราแล้วหลังจากนั้นอาจจะมีกิจกรรม ไลฟ์ประมูลนกอีกรอบหนึ่งหลังจากที่หน้าฝนมัน มีการนำนกเข้าบ้านดำเยอะมากนะครับ นกเข้าผ่านเข้า ออกบ้านดำในช่วงทำบุญสองเดือนที่ผ่านมานี่ สองเกือบสองร้อยตัวนะ มันอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้นกบ้านเรามีปัญหาเหมือนกันนะครับนำเข้านกนำนกเข้าหน้าฝน นะครับหลายบ้านเกินนะครับอันนี้มี cockatiel มีมี green cheek นะครับ มี fallow นะครับโอ้เยอะนะนี่สวยๆก็มีหลายตัวนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สวยๆของบังควิก นี่ ที ซี บี เหลืองเหลืองขาวมีหมดพอดีผมถ่ายยังไงจะให้ชัดเนี่ยเพราะกล้อง มุมแสงเดี๋ยวนะต้องถ่ายใกล้ๆเพื่อนอาจจะเห็นนกสีนกไม่ชัด เล่าให้ฟังแล้วโอ้โหนี่นกกำลังคึกมากเลยเฮ้ยเขาใช้แคลเซียมก้อนหรือเปล่าเนี่ย แคลเซียมก้อนครูจ๋ายิงยกผมมาเนี่ยขอขออนุญาตเพื่อนๆทะลึ่งนิดนึง เฮ้ยจะมาเรียกทะลึ่งเลยเขาขยายพันธุ์กันเนาะ เขาก็กำลังสืบพันธุ์กันก็ปล่อยเขาไป โอ้นี่นกคึกเลย เอาเข้าไป นี่มาดูอะไรไม่ดูนะ มีฉากสิบแปดบวกให้เห็นกันด้วย ครูจ้าครับครูจ้ามาเก็บนกนี้หน่อยเขาใช้ยิ้มยกกรงหรือเปล่าเนี่ยดูดินกคึกเหลือเกินครู นกคึกมากเลย ผมยืนขนาดนี้เขายังไม่ไปไหนเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหอ่ะไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วไป ดูแต่ นกโอ้นี่ ที ซี บี ที ซี บี ม่วงโอ้ยสวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย เดี๋ยวสักครู่สักครู่แป๊บนึง เดี๋ยวซูมกลับมาก่อน เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้โอเคเลย เออตัวนี้สีสันจัดจ้านนะสวยงาม ม่วงโกลเด้นนะครับ ใช่ไหมม่วงโกลเด้นไหมน่าจะใช่นะเอ้ยหรือว่าเป็นม่วง double yellow face type two เนี่ย นี่เขาก็เลี้ยงกรงไม่ได้ใหญ่มากนะกรงประมาณ กรงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเซนเองนะเนี่ย เนาะกรงประมาณสี่สิบเซนได้ป่ะ กรงเขาไม่ได้กว้างนะเพราะนี่รังรังไข่เขาใหญ่กล่องรังไข่ใหญ่ นะครับหน้าหน้ากว้างของกรงน่าจะขนาดสี่สิบ สี่สิบ คูณสี่สิบห้าได้ไม่ได้กว้างมากนะครับ ใช้รังเพาะอยู่ข้างนอกนะครับรังเพาะกล่องเพาะอยู่ข้างนอก นะครับในรังก็จะมี มีอะไรบ้างเฮ้ยมีพวกพวกกริดพวกอาหารไข่ เอ้ยเดี๋ยวต้องถามแล้วอาหารเขาอันนี้น่าจะอาหารไก่หรือเปล่าลูกไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจ มี millet นะครับ เดี๋ยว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 ผม เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆเดี๋ยวส่องกรงใกล้ๆ อะไรเนี่ยกริดหรือเปล่าเขาใส่กริดหรือเปล่า กริดแต่เขามีผสมอะไรบ้างเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งดูสูตรเขาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะ ดูนกกันไปก่อน นะครับ นกสวยเยอะนะครับ โอ้อันนี้ย้อนแสงมองฝั่งนี้จะไม่ชัดอ่าฝั่งนี้ก็ เขามีทั้ง Fallow Golden ที ซี บี เออถือว่าฟาร์มนี้สียอดนิยมโอเคอยู่นะครับอ่า recessive นะครับ ลายเต็มบ้างลาย ลายไม่เต็มบ้างนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ชัดเท่ากับกล้องครูจ๊ากสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับคุณสุนทร สวัสดีกรุงนนท์ครับสวัสดีบางมานครับสวัสดีทุกคนนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มบังฟิก บังฟิกคลองสวน
ครับผม ติดตามกันได้เลยครับนกสวยจริง
นกสวยนะ
ครับ
อ๋อถือว่านกคุณภาพเขามีหลายเกรด
ใช่
มีหลายตลาดรองรับเลยนะน่าติดตามในหงส์หยกแปดริ้วอย่าลืมเราไป ดูกันแล้วนะดูคลิปของครูจ๊ากแล้วเนี่ยของบังซันแล้วเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งด้วยก็ดีเลยนะครับ นี่นกสวยเยอะนะครับ นี่นกสวยเยอะนะครับ กิจกรรมวันนี้เราสรุปยังครูเรื่องแมนยูหรือว่าอะไรทายผลฟุตบอลแคลเซียมก้อนเนี่ยครับ
น่าจะเป็นคู่แมนยูครับเดี๋ยวสักครู่นะ
แมนยูสเปอร์นะสำหรับคนที่คนรักนกที่ชอบฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมแจกแคลเซียมก้อนครูจ๊ากยิ้มยกกรงด้วย ทายผลอะไรเดี๋ยวมารอ ติดตามได้จากเฟซครูจ๊ากตอนนี้ผมหาดูนกก่อนเฮ้ยครูจ๊ากเขาใส่อะไรบ้างในกรงรู้ป่ะมองเห็นป่ะ
ใช่
มีแคลเซียมก้อนครูจ๊ากด้วยแล้วมีอะไร
ใช่ครับเอ่ออันนี้น่าจะเป็นเปลือกหอยบด
เปลือกพวกกริดนะพวกกริด
ใช่ครับแล้วก็ผงชมพู
อ่า มีผงชมพูด้วยอ่าโอเค
แล้วก็มีเลส
มีเลดนะอ่าโอเคประมาณนี้นะครับ คือ อันนี้คือกรงเหมือนกรงพับเนาะที่
ใช่ใช่ใช่เหมือนของพี่มะเหมี่ยวอ่ะ
เหมือนพี่มะเหมี่ยวนะกรงพับเหมือนพี่มะเหมี่ยวเนี่ยจะได้พื้นที่เยอะมากเลยนะดูดิเราเก้าสองเก้าเนี่ยเขาสามารถ พื้นที่ความยาวมาสองเก้าของเราเองเนี่ย ได้กรงนะครับสิบ สิบ สิบสองเนาะ
ใช่
สิบห้าสิบห้ากรงเลยโอ้ดูยังไงเดี๋ยวมองสิบห้ากรงถือว่าใช้พื้นที่ประหยัดมาก แล้วก็ถ้าเราทำนกสวยๆเนี่ย มันก็ยังพอสร้างรายได้ให้พวกเราได้อยู่นะ เนี่ยพวก ที ซี บี เนี่ยราคาเขาก็สองสามพันบาทละสีแบบเนี้ยถูกป่ะในตลาดขั้นต่ำเนี่ยเอาไปว่าสองพันห้าขั้นต่ำแล้วกัน มีเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โหเห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเกิดอารมณ์แบบเดิมอ่ะตอนที่ไปส่งนกอ่ะมันมีความอยากได้ก็เอานกเข้าบ้าน นะ อันนี้ครูจ๊าคิดว่ายังไงดีเราจะสอยกลับบ้านไหม
<laughs>
ฮะก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งฟาร์มแล้วกันอันนี้ผมเป็นฟาร์มที่สองสำหรับวันนี้ ฟาร์มต่อไปไปที่ไหนนะครูจ๊าก
ค้าครับบังค้า
บางค้า
ครับผม
เป็นไงนกกลุ่มไหนเอ่ยหงส์หยก
เอ่อเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงครับ
เพิ่งเริ่มเลี้ยงมือใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวฟาร์มต่อไปครับเสร็จจากทางบางฟิกคลองสวน BBG แปดริ้วเดี๋ยวเราไปที่บางค้ากันต่อนี้ผมก็มาแนะนำไว้ก่อน ว่าเดี๋ยวครูจ๊ากหงส์หยกแปดริ้วเนี่ยจะทำคลิปประชาสัมพันธ์การเยี่ยมฟาร์มนะครับซึ่งเราทำมากี่ตอนแล้วตอนนี้
ตอนวันนี้ล่าสุดเป็นตอนที่สี่สิบสี่ครับ
เมื่อเช้าเราลงตอนที่สี่สี่ลงตอนบ้านไทย
เอ่อบ้านคุณมัทนาครับ
ตอน อ๋อ
อ้ำคุณอ้ำครับ
คุณอ้ำพัช คุณอ้ำมันธนาดอรุ่งจันทร์นะครับตอนนี้ก็ช่วยเกษตรกรเยอะมากจนตัวเองเจ็บเหมือนผมนะ
พัฒนา ครับผม
ตอนตอนที่ไปช่วยคนเอานกเข้าบ้านเยอะเนี่ยแล้วหน้าฟงหน้าฝนมานกร่วงเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องปกตินกย้ายเข้ามาบ้านเราใหม่ๆในช่วงสภาพแวดล้อมไม่ปกตินะครับมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่เราจะเอาชีวิตเขารอดทั้งหมดไม่ได้นะครับบางทีพยายามแล้วก็ยังไม่ได้นะแก้ปัญหาเนี่ยก็เลยคิดว่า สภาพที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าเพิ่งนำนกเข้าบ้านเยอะอันนี้อาจจะได้ยินเสียงลมดังมามากนะผมออกไปข้างนอกอ่ะนี่คุณไม้กำลังส่องเลย ขอโทษครับมีสวยๆเยอะนะครับ คุณไม้ก็ ไปละไปไกลแล้วสำหรับนกหงส์หยกอังกฤษนะครับ พัฒนาไปไกลเดี๋ยวรอสนามประกวดอย่างเดียวครับรับรองได้เห็นถ้วยรางวัลใน เอ็ม พี Farm อีกเพิ่มขึ้นอีกมากมายแน่นอนนะครับ
คือเอามาซื้อ พี ซี บี
อันนี้เขาก็นี่เจ้าของใครยังไม่เห็นนะครับ
เป็นนกที่หลายคน เนาะ
บังฟิก
อ่าก็คือตอนแรกๆเนี่ยก็คือเราเริ่มด้วยกับเป็นนก
เขาถ่ายกันอยู่เขาถ่ายกันอยู่
split
เราเรา
ใช่ครับ
นก
เรา
ใช่
split เนี่ยก็คือเข้าใจง่ายๆก็คือเรื่องของต้นทุนด้วย
แอบเราแอบมันดูนิดหน่อยเขาถ่ายกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าง คนที่มีต้นทุนน้อย อยากจะทำ fallow ก็ใช้ตัวแท้แค่ตัวเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้นกธรรมดาทำ split เอา แต่จะใช้ระยะเวลานานนิดนึง
ใช่ครับใช่ ใช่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 
อ่า โดยบางทีก็ใช้วิธีการทำ พี ซี บี ก็คือหาซื้อนกที่ split มาก่อน
ครับ นี่โรงเรือน
ใช่ครับ
พื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะแต่สร้างรายได้
ก็
ผมว่ารายเดือนนี่น่าจะมีขั้นต่ำนี่ห้าหลักนะแต่ห้าหลักนี่ไปถึง
ถูกต้องครับ
เพราะว่านก
ไปถึงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามในช่อง
มองภายนอกได้
ก่อน
YouTube ได้เดี๋ยวคงจะมี
ก็ ติดตามพี่เขาก่อน
ครับผม
อ่าว่าเป็น
การเฉลยนะครับว่ารายได้ต่อเดือนในวันนี้
มั่นใจแล้วครับ โอเค
กับการเลี้ยงนกหงส์หยกไทยที่พัฒนาแล้วเนี่ย
เราเชื่อมั่นแหละว่าคนเนี้ยคือแน่นอนของแท้
ได้เท่าไหร่ นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเราก็ลงทุนซื้อมา แล้วก็เราก็ได้
ใช่ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ผลผลิตตามที่
ใช่
ตามที่เราคาดหวัง
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้
หลังจากนั้นเราก็
ไม่รู้ว่ามีเวลาเหลือจะไปเยี่ยม
มาจาก
ลังบอนออสพี่ออสแปดริ้วได้หรือเปล่า
จากที่เรา
แต่ถ้าไม่เหลือก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าวันนี้มาดูนกทั้งสี่ฟาร์มก่อน
follow
หงส์หยกยังไปต่อได้นะกิจกรรมประกวดเรามีวันที่สิบสองธันวาคมนะฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับคนรถแท้
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปที่สามในฟาร์มที่สามกันนะครับ วันนี้ขอมา ชมนกบ้าง ลาไปก่อนในช่วงนี้ครับสวัสดีครับ
แท้ ก็ไอโม่